ข่าวประจำสัปดาห์วันที่ 3-7 ตุลาคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ นางสาวมนรัตน์ พลแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ มอบหมายเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานตามภารกิจ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์
ดังนี้ วันที่ 3 ตุลาคม 2565 นางสาวมนรัตน์พลแก้วสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์
คือหน่วยงานราชการของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ณห้องประชุมฝ้ายคำศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิต
เป็นองค์กร
รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในการประชุม
ธรรมาภิบาล ยึดมั่นอุดมการณ์แห่งความเป็นธรรม
วันที่ 4 ตุลาคม 2565 นางสาวมนรัตน์ พลแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์
พี่น้องทุกคนจงจำ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่
ชื่อย่อเรานั้นส
ร่วมรณรงค์สวมใส่ชุดผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองของจังหวัดบุรีรัมย์
สค. บุรีรัมย์
นางพนิพาพิมเสน
ภารกิจ
เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน
มากมายหน้าที่ สรรสร้างความด
เข้าร่วมประชุมชี้แจงการปฏิบัติงานด้านบัญชีภาครัฐ
ี สู่สังคมไทย
ประจำปีงบประมาณพ.ศ.
ทำงานสุจริตโปร่งใสเคียงข้างประชาชนไทยขวัญใจชาวแรงงาน
2565 ผ่าน Facebook Live วันที่ 5 ตุลาคม 2565 นางนิลพัฒน์อารมณ์เพียรนักวิชาการแรงงานชำนาญการเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ
ทำงานคุ้มครองแรงงานด้วยใจ ตรวจสอบความปลอดภัย
ถอดบทเรียนขับเคลื่อนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น
ในการทำงาน ดำเนินการตามหลักกฎหมายแก้ไขปัญหาหลากหลา
ในวันที่ 5-7 ตุลาคม 2565 โรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล
ย
21 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ด้วยแรงงานสัมพันธ์
วันที่ 6 ตุลาคม 2565 นางพนิพาพิมเสน เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน และนางพนิดาบุตรสาลี เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ร่วมประชุมซ้อมความเข้าใจในการปฏิบัติงานด้านงบประมาณ พัสดุ และบัญชี ในรูปแบบวิดีทัศน์ทางไกลผ่านระบบซูม
เจรจากันตามหลักสุจริตใจ
นายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ
ทำงานด้วยใจคือสสค.
และนายวีระศรีแย้ม นักวิชาการแรงงาน
บุรีรัมย์
ออกตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย
ส่งเสริมคุณภาพชีวิต ชวนนายจ้างเพิ่มสิทธิสวัสดิการแรงงาน
จำนวน 4 แห่งในพื้นที่อำเภอพุทธไธสงและอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์
ขับเคลื่อนเรื่องความปลอดภัยอาชีวะอนามัยห่วงใยพี่น้องแรงงาน
วันที่ 7 ตุลาคม 2565 นางสาวมนรัตน์ พลแก้วสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ หัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงแรงงาน
ตอบสนองนโยบายรัฐบาลยกระดับการทำงา
ผู้นำชุมชนและ อาสาสมัครแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์
น
ลงพื้นที่ให้กำลังใจและร่วมมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
บูรณาการ Safety Thailand
ณ ศาลาประชาคมบ้านปลุหมู่
พัฒนามาตรฐานแรงงานไทยก้าวหน้าอย่างมั่นใจ
9 ตำบลบ้านปลือ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
ก้าวไกลสู่สากล
ในรอบสัปดาห์นี้พนักงานตรวจแรงงานให้คำปรึกษาแนะนำตอบปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานจำนวน
ทำงานเพื่อประชาชน เพราะเราคือคนของกสร.
13 คน